ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC 25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
มาครับเบื่อแล้วน้ำพริก อยากกินส้มตำ จัดไป ปีติ ฝวดดี้ เชียเลย จัดไป จัดไป มันทำได้ไม่จำกัด คันโตน่าว่ะ เฮ้ย มาเกเลเล่ว่ะ และ ซาบีอลอนโซ่ ไอ้เหี้ย ไม่น่า work อิด มาว่ะอิด ซาบี้94ว่ะเฮ้ย ไม่แย่ครับไม่แย่อันนี้ เฮ้ยเฟอร์ดินานด์แต่ซ้ำไอ้เหี้ยแล้วก็มาเกเลเล่ ไอ้เหี้ยแต่ซาบี้ก็พอดีคำครับ แต่เฟอร์ดินานด์แพงแต่ซ้ำครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเริ่มมาว่ะเริ่มมาไอ้เหี้ย เหี้ยตัวละ500,000ครับเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ไอซ์ เนต้า8เต็ม10มาเกเลเล่ออกทุกคนและ ฟิโก้คริสตี้ไวส์จัดไปครับ จัดไป เฮ้ยพุทกัสทีวาย เอ้ยเฟอร์ดินานด์ ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอยากได้เฟอร์ดินานด์รีบทำเลยนะครับไอ้เหี้ยเปิดได้ง่ายครับเฟอร์ดินานด์เปิดได้ง่ายไอ้เหี้ยโหยเหี้ยเลือกยากเลย เฮ้ยเฟอร์ดินานด์เปิดได้ง่ายครับ คีนเพื่อนคีนกับตันเฟอร์ดินานด์มาก่อนเลยครับ ฟิโก้และ แลมพาร์ดไอ้เหี้ยท่าเดียวกับเฟอร์ดินานด์ครับ จัดไปครับได้เด็กมินแว่น จัดไป ได้เด็กมินแว่น ปีติ บาเทนและอลองโซ ปีติ อีกตัวหนึ่งครับ จัดไป บาเทน เฟอร์ดินานด์เฮ้ยเฟอร์ดินานด์เปิดได้ง่ายจริงว่ะ มาครับโกเจจัดไปครับโกเจจัดไป เอาหน่อยเว้ยใครไม่ทำติ่มครับผมพูดแค่นี้แหละ โกเจ ปิชนอลอนโซ แลมพาร์ด จัดไป สุดยอดตำนานเชลซีลิเวอร์พูลแมนยูคูมัน ลีดิเกอร์ครีและ คีน แลมพาร์ดเชอร์สโค ท็อปปี้จัดไป เชอริน บาเทน ฝวนดี อาร์เซนอล19 TH จัดไป ฟิโก้ เชอริน บาเทนขอบคุณครับ สองซองว่ะจัดไปฮีดบลาด มาว่ะ เชียร์เลอร์ เชอรินและ คูมัน เชียร์เลอร์เอาเชียร์เลอร์ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกครับ จัดไปครับอีกตัวหนึ่งจัดไปครับจัดไป มาว่ะอลองโซ บูตาว่ะ อุ้ยเฟอร์ดินานด์ว่ะไอ้เหี้ยพอดีครับครับพอดีครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับผม จัดไปครับน้องไอสุรีเทิร์นจัดไป จัดไปครับ มัวเก่งนะถ้าไม่นับความเร็ว คีนเก่งนะถ้าไม่นับความเร็วและ เชอริน ขอบคุณครับ จัดไปครับอาร์ตจัดไป มาวะ ฟานบาเซน คานาวาโรปวดหัวและ ลีดิเกอร์ครี ไป เปปปี้พีจุดจุดจุดจัดไป เอาหน่อยเว้ย บัตโจ้อ่ะเลทเยอะครับบัตโจ้เลทเยอะ แลมพาร์ดและ เชอรินขอบคุณครับบัตโจ้เลทเยอะพร้อมทำตัวอื่นต่อ บูโน่94ซีราเกีย94บูโน่ครับจัดไปครับน้องวันเสาร์ บาเทน มัวและ ลีนีเกอร์ครี จัดไปคอนโจจัดไป คอนโจ บัตโจเรทเยอะ แลมพาดต่อยและ คีนอาร์ขอบคุณครับ จัดไป ฟิโก้ ฝวนดี้และ คีนไอ้ช่องแรกคีนจองครับ จัดไปเคยโดนแมวแงบไหม มัว เฮ้ยแคมเบลอ่ะพอได้นะแคมเบลครับ เดซยี่ว่ะจัดไปครับแบงค์เมทัลจัดไป เฉอลิน แบงค์เมทัล เชียเลอร์และ คูมันในสัตว์ครับ จัดไปครับแฮมหมูที่ไม่ใช่หมูแฮมจัดไปครับจัดไป แฮมหมูที่ไม่ใช่หมูแฮม คีน เชียเลอร์และ ซาโอ้โหสภาพ ไอ้พวกตัวยี่นี่ออกโคตรบ่อยเลย แคมเบล 600K เหรอโคตรแพงเลยครับ จัดไปครับวาเลนตินอจี้จัดไป เอียนไรท์ เฮ้ยด็อกบาร์ไอ้ที่ด็อกบาร์ไม่ค่อยดีแล้วตอนนี้ เฮ้ยคาร์ลอสเอ้ยได้อยู่ครับได้อยู่ตัวละหลายแสนอยู่นะ เอาหน่อยดิคาริคารา เอียนไรท์ว่ะ เฉอลินและ ลีนิเกอร์ขี้อันนี้ไงต้องเอียนไลท์อะไรเงี้ย ตัวเท่าไหร่วะเอียนไลท์ ไม่น่าแพงวะ เอียตัวละ400,000เร็ววะ ทำไมแพงวะ อีกเต็บกับบังบอลทองเนี่ยนะ อีกซองหนึ่งครับ จัดไป คูมัน เชียเลอร์และ ฝวนดี้ จัดไปครับ 7K 3ซองเลยเหรอเอาหน่อยนะเว้ย ต้องลั่นแล้วอ่ะ จัดไปครับ มัวเก่งนะถ้าไม่นับความเร็วอุ้ย มีอยู่จริง มีอยู่จริง สามซองเรทดีครับไอ้เหี้ยด็อกบาร์ว่ะ คูมันและ เนต้าเฮ้ยสามซองเรทดีว่ะ ไอ้เหี้ยแพ็คมันสำหรับคนใจถึงว่ะแพ็คคนใจถึงครับ ไอ้เหี้ยจัดไป บูตาเกโย บัจโจเรทเยอะและปรินซ์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยขอบคุณครับผมขอบคุณครับไอ้เหี้ยเฮ้ยแพ็คคนใจถึงว่ะไอ้เหี้ย1,800,000ขอบคุณครับไอ้เหี้ย จัดไปครับเต้ปี้จัดไป คูมัน ปีติ เฮ้ยคาร์ลอสว่ะได้อยู่นะครับเฮ้ยขอบคุณครับ คาร์ลอสพอได้นะคาร์ลอสเหี้ยคาร์ลอสมันเล็กกว่าเยอะเลยว่ะจัดไปครับเปาเอาจัดไป โชว์ความร่ำรวย แลมพาดชาวบ้าน เชียร์เลอร์เซตนี้มา และ ปวดดี้ขอบคุณครับ จัดไปฟิลิปไนส์ จัดไปครับจัดไป ฟิลิปไนส์ เอาหน่อยเว้ย เฮ้ยวันเดอร์ซาวันเดอร์ซาเก่งนะตัวนี้ครับ ปีติและ ปิชนเฮ้ยวันเดอร์ซาตัวนี้เก่งนะน่าจะแพงด้วยนะครับ มาครับแบงค์เมทัลจัดไป เฉอลิน ฟิโก้และ มาเกเลเล่ว่ะ ก็กาก โอ้ทำใหญ่มาว่ะ เนสตา บัตโจเลดเยอะและ ปิชนนี่ พูดเอา ปิติ แลมพาร์ดและ คันนาวาโรปวดหัว จัดไปครับ อนุชาจัดไป เชียร์เลอร์ อุ้ยลิวาโดว่ะและ ยาชินโอ้โหเหี้ยเผื่ออยากได้ประตูมาครับเปเป้จัดไปครับ จัดไป มาวะ เฉอลิน คีนและ ลาอูนว่ะเฮ้ย ก็ไม่แย่นะมาว่ะเมฟเอล จัดไป เมฟเอล มัวเก่งนะถ้าไม่นับความเร็ว เชอรินไม่เก่งต่อให้นับความเร็วและ เนต้า8เต็ม10ขอบคุณครับ แบงค์เมทัลรีเทิร์น เชอรินฟวดดี้และ แลมพาร์ดขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยเอตโต้ว่ะเฮ้ย เอตโต้ว่ะเฮ้ยมีอยู่จริงครับมีอยู่จริงเหี้ยบองวิก บองวิก มัว ลีดิเกอร์ครีบ คูมา อีกซองหนึ่งครับอีกซองหนึ่งจัดไป ปิชน ปิโก้และ เอ้ยเดากิดเบิร์ดเดย์ว่ะเฮ้ย ไม่แย่นะ เดากิดเบิร์ดเดย์ครับ ไปครับบูมจัดไป เอาหน่อยเว้ย ปิชน ปิติ มัวขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จัดไปครับ ลีฮี คูมันปรินซ์เลดเยอะและ คันตรงหน้า มาครับจิ๊กซอว์ จัดไป เนต้า8เต็ม10ปิชนและ แลมพาดชกขอบคุณครับ บักจุล ฟิโก้ปรินและ คันตรงหน้าขอบคุณครับปินเลดเยอะไอ้เหี้ย มาครับจัดไปครับวาเลนตินอสจี้จัดไป มาเกเลเล่ เนต้า8เต็ม10และ บัตโจเรทเยอะขอบคุณครับผมขอบคุณครับ หม่อมถนัดดูด ลีนิเกอร์ครี ปิติและ มัวเก่งนะถ้าไม่นับความเร็วไอ้เหี้ย จัดไปคอนโจ2ซองว่ะไอ้เหี้ย พร้อมกลับมาร่ำรวยอีกครั้งครับ เชียร์เลอร์ ซาบี้อลอนโซและ บานบาเทนนี่เหี้ยไม่เป็นไรเรามีอีกซองหนึ่งครับความร่ำรวยที่แท้จริงอยู่ในซองนี้ครับ มาเกเลเล่ เชียร์เลอร์และ เชอรินเนี่ยสภาพขอบคุณเอาหน่อยเว้ยหลีฮี มาว่ะ หลีฮี เชียร์เลอร์ ลีนิเกอร์ครีและซาบีอลอนโซ คีลอลอนโซและ ฟีโก ขี้เกียจมันจะคมกว่า จัดไปครับบูมจัดไป ฝวดดี แลมพาร์ดและ มัวเก่งนะถ้าไม่นับความเร็วขอบคุณครับ จัดไปโอบามาจัดไป ฟิโก้ เฟอร์ดินานด์ว่ะและ แลมพาร์ดไอ้เหี้ยเฮ้ย นัทธานานจัดไป ฟานบาเทนอลองโซและ คูมันขอบคุณครับสภาพไอ้เหี้ย จัดไปจินจุ้ง เนต้า มาเคเลเล่และ ลีนิเกอร์ครีอีกซองหนึ่งครับมาแน่อีกซองหนึ่งนี่แหละ ผมว่าไฮไลท์มันอยู่ที่อีกซองหนึ่งครับ จัดไป คูมัน ด็อกบ้าและ บัตโจเรทเยอะขอบคุณครับ มาวะสีว้าพง หลาอูลเลย ยาชินว่ะเฮ้ยไม่แย่ทั้งสองตัวและลีนิเกอร์ครีครับแต่ถ้าเป็นผมผมเอาหลาอูล ขอบคุณครับจินจุ้งรีเทิร์น จินจุ้งกู เชอริน ฟวดดี้และ คานาวาโรปวดหัว อย่าให้มันเป็นข้อกังขาครับ จัดไปครับเปาเอาจัดไป ปิชน ฝวดดี้และ ซาบี้อลอนโซครับ มาครับ จัดไปครับสายฝนจัดไป เอาหน่อยเว้ยสายฝน เอาหน่อยเว้ย สายฝน ดอกบ้า เดซยี่และ อุเบลบูตากิโน
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า